น้ำจิ้มสุรียิ่งจิ้มยิ่งอร่อยจิ้มบ่อยๆ
วันนี้นะคะพัดก็จะมารีวิวเมนูใหม่นะคะ จากเซเว่นอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางทีไม่ได้ทำอาหารสักเท่าไหร่นะคะ พอดีมีติดภารกิจนิดนึงนะคะ ก็จะเน้นรับประทานอาหารในเซเว่นนะคะ พอดีว่าอันไหนเห็นอันไหนใหม่ๆนะคะ ก็เลยจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมด้วยว่าเอ้ยมันรสชาติเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ วันนี้เป็นฮอทดอกสไตล์เวียดนามค่ะ ดูหน้าตาน่าทานเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปอุ่นกันนะคะ วิธีการอุ่นนะคะ เขาบอกว่าให้ฉีกซองเล็กน้อยนะคะ และนำไปอุ่นค่ะ โดยใช้กำลังไฟที่ต่ำกว่า 1,300 วัตต์นะคะ 30-45 วินาทีนะ เดี๋ยวเราจะไปอุ่นกันค่ะเดี๋ยวเราจะฉีกซองแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนำเข้าไปอุ่นค่ะ เวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไง ว้าว นี่ค่ะ โอ๊ย ร้อนร้อนร้อน จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอใช้จานรองนิดนึงนะ เพราะว่ามันร้อนมากๆเลย โอเค ขอใช้ส้อมดีกว่านะคะ เพราะว่ามันร้อนมากเลย อ๋อ มันจะมีสองหน้าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหมูยอนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ อุ้ยร้อน ร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่มีซอสมาให้นะคะ ถ้าใครชอบกินซอสมะเขือเทศก็ใส่ได้นะคะ แต่พัชจะลองกินเปล่าๆแบบนี้ดูก่อนนะคะ อ๋อ ไม่ต้องใส่ซอสนะคะ ด้านในเขามีซอสมาให้แล้วนี่ค่ะ โอเคเลยนะคะ ถ้าได้ทานคู่กับกาแฟร้อนๆ เช้าๆ เดี๋ยวถ้ายังไงพัดขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ